สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับผมวันนี้เราจะทำไก่คั่วสมุนไพรครับผมเรามาดูส่วนผสมวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างครับ ก่อนหนึ่งครับมีพริกแห้งครับผมเห็นไหมครับ กระเทียม ข่า ใบมะกรูด ใบกะเพราครับผมพริกขี้หนูหอม ขมิ้น พริกไทยอ่อนครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยคือ ตะไคร้ครับ แล้วก็ใบยี่หร่าครับผม ไก่ครับผมไคร้ลงไปบุกก่อนครับผมบุกให้แตกๆหน่อยครับ ขมิ้นครับผม เทียมครับ ใส่กระเทียมลงไป พริกขี้หนูแห้งครับผม แล้วแต่ตามใจชอบเลยครับผมจะเผ็ดขนาดไหนครับ หนูหอมครับ ตามด้วยข่าครับผม กันเลยครับ ทำการรวนไก่ครับผมใส่ไก่ลงไปเทลงไปเลย รวนไก่ให้สุกก่อนครับ ไคร้ลงไปครับ แล้วก็รวนให้เข้ากับไก่เลยครับผม
ตลกไปไหนสายยานี่
การตักไก่ขึ้นครับผม ตักเลย ตามขึ้นลงไปหน่อยครับผมลงไปครับ ใส่เครื่องเทศลงไปใส่ไม่หมดเลย ไม่ต้องเร่งไฟมากครับผมใช้ไฟอ่อนแล้วก็ผัดให้หอม ผัดลงไป ใส่น้ำลงไปหน่อยครับผม แล้วก็ผัดให้มันหอมเลยครับ พอเริ่มหอมแล้วนะครับเดี๋ยวนำไก่ที่เรารวนไว้ใส่ลงไปเลยครับผม ครับนำไก่ใส่ลงไปเลยครับที่เรารวนไว้ครับผมใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม เดี๋ยวทำการเร่งไฟหน่อยหนึ่งครับ ไปหน่อยหนึ่งครับผม ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ
โอ้ยหยุดโอ้ย ไปเลย อ๋อ
ผงนัวไปช้อนชาครับ ไป2ช้อนโต๊ะครับ ใส่น้ำตาล2ช้อนโต๊ะครับผม เอาให้เข้ากันครับผม ชิมครับผม อร่อยมากเลยครับผม ไทยอ่อนลงไปครับ ทำการใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ไปครับผม ยี่หร่าลงไปครับผม แล้วก็ คนสัก 2-3 ทีแล้วก็ทำการปิดแก๊สครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม เป็นไงบ้างครับไก่คั่วสมุนไพรครับน่ารับทานไหมครับผม นี่ครับดูหน้าตาครับน่ารับทานไหมครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตั้มบ้านๆนะครับเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆให้ท่านรับชมครับผมขอบคุณมากครับ